How you like that?
โดดเด่นมาแต่ไกลเลย
จริง ชัดเจนมาก
ความหล่อของผมเหรอครับ
รอยสิวพี่อะค่ะ
รอยสิวพี่อะครับรอยสิวพี่อะครับรอยสิวพี่อะครับ
รอยสิวพี่อะค่ะ รอยสิวพี่อะค่ะรอยสิวพี่อะค่ะ
Duo Yellow
ปีโป้โยโย่พะโลอะไรอ่ะ
ไม่ต้องถามมานี่
ก็เพราะว่า Duo Yellow สามารถช่วยลดรอยสิว ลดการเกิดปัญหา ฝ้า กระ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ดูเปล่งปลั่ง สุขภาพผิวดี ดูอ่อนโยนกว่าวัยไงล่ะ
How you like that?
หล่อใส ไร้รอยสิว หน้าเนียนกิ๊บ ต้อง Dual Yellow ที่ Everyday Clinic เลย
How you like that?